สรุปก็คือร้านเจ๊ส้มเนี่ยเป็นเมนูที่ทำเองทำสดทำใหม่ทุกๆวัน สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชิม ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาร้านเจ๊ส้ม ซึ่งใช้ปลาทะเล 3 อย่างทำเองก็คือปลาอินทรีปลาดาบปลาหางเหลือง ร้านเจ๊ส้มอยู่ที่ด้านหลังโรงพยาบาลกวางสิวถนนเจริญกรุงนะครับ ด้านที่มาจาก วงเวียน22 ผมจะปักพิกัดในคลิปใต้คลิปวิดีโอ YouTube นี้ ตามมาครับ เจ๊ส้ม สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจ๊ผมขอเส้นเล็กแห้ง แล้วเกาเหลาน้ำ
ค่ะ เล็กแห้งเกาเหลาน้ำนะคะค่ะ
ครับขอ 2 เมนูขอสั่ง
ค่ะ
2 อย่างเจ๊ส้มครับอยากให้เจ๊เล่าให้พวกเราฟังหน่อยว่าเจ๊ขายอะไรตรงนี้ขายอะไรยังไง
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลากับข้าวแกงอะนะคะที่ร้านค่ะขายอยู่เส้นถนนสันติภาพอะค่ะ
ครับ แล้ว วงเวียน22 ถนนสันติภาพ
วงเวียน 22 ถนนสันติภาพค่ะเปิด10 โมงถึงบ่าย
ครับ
2ค่ะ
ครับก็คือบางวันที่ผมมาเที่ยงหรือบ่ายโมงก็หมดแล้วก็คือ
หมดแล้วใช่ค่ะ
หมดก่อนเก็บก่อน
คือวันนั้นคือขายดีค่ะใช่หมดก่อนก็เก็บก่อนค่ะ
แล้วเจ๊ขายมานานแค่ไหนแล้ว
เออขายมา15 ปีแล้วค่ะ
แล้วผมกินลูกชิ้นปลาเจ๊นี่อร่อยมากเจ๊บอกพวกเราหน่อยว่าปลาที่เจ๊ใช้ทำมีปลาอะไรบ้าง
ค่ะ ปลาอินทรีปลาดาบปลาข้างเหลืองค่ะสามปลาผสมกันค่ะ
สามอย่าง เจ๊ทำเองทั้งหมดเลย
ทำเองทั้งหมดใช้ธรรมชาติของปลาไม่ได้ใส่สารอะไรทั้งสิ้น
ก็คือเป็นลูกชิ้นปลาโฮมเมดที่ทำเอง
ใช่ค่ะใช่ใช่ทำจากมือ
ไม่ได้ใช้สารใดๆ
ค่ะทำจากมือค่ะ
แล้วจุดเด่นเจ๊แนะนำพวกเราหน่อยว่าถ้ามาร้านเจ๊เนี่ยต้องไม่พลาดเมนูไหน
ลูกชิ้นกุ้งค่ะที่ร้านลูกชิ้นกุ้งจะมีความโดดเด่น ลูกชิ้นกุ้งจะขายดีมากถ้ามาเที่ยงบางทีอาจจะหมดค่ะต้องมาช่วง10
ลูก
โมงถึงเที่ยงอะค่ะ ภายในเวลาหรือไม่ก็โทรสั่งตามเบอร์นี้ได้เลยค่ะ
แล้ว โทรสั่งได้ด้วยขอทราบเบอร์เจ๊หน่อยเบอร์อะไร
ได้ค่ะโทรสั่ง 084
ครับ
015 2506ค่ะโทรสั่งตามนี้ได้เลยค่ะ
เริ่ม
ถ้าจะทานลูกชิ้นกุ้งต้องโทรสั่ง8 โมงเช้าก็เริ่มโทรได้แล้วค่ะ
8 โมงเช้าก็เริ่มโทรได้แล้ว
ค่ะค่ะ
แล้วผมเห็นลูกชิ้นเจ๊ตั้งเยอะแยะเนี่ยถ้าจะขอซื้อเฉพาะลูกชิ้นกลับบ้านได้ไหม
ได้ค่ะลูกละ8 บาทค่ะ
เจ๊ขายราคาไงบ้าง
เออลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลาลูกละ8 บาทคือกล้วยเส้นละ60 บาทค่ะ
อ๋อทำจากปลา3 ชนิดคือปลา
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แบกาฮือ
ค่ะ
ตัวฮือแล้วก็เจี๊ยซอย
ค่ะ จ้ะ
3 อย่าง น่าอร่อยมากเลยครับ
ค่ะแล้วทำแต่รับรองว่าไม่มีสารคนคลอดลูกทานได้เลยค่ะ
แล้วนอกจาก แล้วจะยังมีเย็นตาโฟอีก
ใช่ค่ะมีเย็นตาโฟมีต้มยำค่ะ
แล้วมี
ที่ร้านต้มยำก็จะใช้มะนาวแท้นะคะ
ที่นี่ใช้มะนาวแท้
มะนาวแท้ค่ะมะนาวเนี่ยคั้
โอ้ น่าสนใจ
นเอง
แล้วผมเห็นเจ๊มีข้าวแกงด้วย
ใช่ค่ะ
ข้าวแกงของเจ๊เนี่ยมีเมนูแต่ละวันจะเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนค่ะ
จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนตามวัตถุดิบที่ได้ในแต่ละวัน
จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ใช่ค่ะจะเป็นเซตเป็นเมนูของเราเลยค่ะ
เหรอ
ค่ะ
แล้วอย่างวันนี้มีอะไรบ้างครับ
อย่างวันนี้จะมีแกงส้มซึ่งเป็นอาหารที่โดดเด่นของร้าน
แกงส้ม ผมเห็นเป็นแกง
มีไข่พะโล้
ผมเห็นแกงส้มเป็นปลาแซลมอน
ถ้าใส่ปลาแซลมอนก็มีแยกต่างหากให้ค่ะ
มีแกงส้มไข่พะโล้
แล้วก็มีผัดถั่วพริกแกงผัดถั่วพริกแกงผัดปลาสับปลาที่ทำลูกชิ้นเนี่ยค่ะเอาไปผัดแบบสับนกอะค่ะ
ผัดถั่วพริกแกง ผัด ปลาสับ
แล้วก็มีปลาอินทรีผัดขึ้นช่าย
ครับ อินทรีผัดขึ้นช่าย
ค่ะมีปลาทอดมีไก่ทอด
ปลาทอดไก่ทอด
สำหรับอาหารวันพุธนะคะ
สำหรับเมนูอาหารวันพุธ
ว่าที่โดดเด่นนะคะคือแกงส้มในวันพุธกับไข่พะโล้ แล้วก็
แกงส้มกับไข่พะโล้
ถ้าวันจันทร์เราจะเป็นแกงฟักลูกชิ้นที่โดดเด่น
ก็คือเมนูแต่ละวัน
แต่ละวันจะไม่ซ้ำกันนะคะมีข้าวแกงจืดเต้าหู้จำไฉที่คนจีนชอบทานกัน แต่ละวันจะไม่ซ้ำกัน
ครับกระเทียมที่ผมเห็นนี่ก็คือกระเทียมที่เจียวใหม่สดทุกวัน
เจียวเองค่ะใหม่สดค่ะ
ครับเจ้ผมขอ2จานนะครับ
ค่ะ
ขอ2ชามมีเส้นเล็กแห้ง
เส้นเล็กแห้งกับเกาเหลาทำ
เกาเหลาน้ำ มาแล้วครับทุกท่านลูกชิ้นปลาร้านเจ๊ส้มใช้ชามสีส้ม <laughs> สีเดียวกับเจ้าของร้านเลยครับ เราจะมาดูกันนะครับอันนี้คือปลาทะเล3ชนิดก็คือปลาแบกาปลาตัวฮือแล้วก็เจียสวยภาษาไทยก็คือปลาอินทรีปลา ดาบแล้วก็ปลาหางเหลืองอันนี้ก็คือหือกล้วยที่เมื่อกี้เจ๊ส้มบอกว่ามีขายแยกนะครับเส้นละ60ก็ใช้ปลาชนิดเดียวกันทำก็คือปั้นเป็นเส้นแล้วก็ไปทอดอีกครั้งหนึ่งและการหั่นนะครับทุกท่านลองดูที่นี่หั่นเป็นรูปสามเหลี่ยมการหั่นเป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ยมีข้อดีครับทำให้รสสัมผัส เวลาเคี้ยวเข้าปากเนี่ยด้านนี้ จะบางและด้านฐานเนี่ยจะหนา จะทำให้ความรู้สึกนุ่มและหนาในเวลาเดียวกันกับที่เคี้ยวนะครับและอีกอันเมนูหนึ่งที่น่าสนใจที่สุดที่เจ๊ส้มเมื่อกี้แนะนำก็คือลูกชิ้นกุ้งซึ่งเป็นเมนูที่ลูกค้าชื่นชอบมากแล้วก็จะหมดเร็วใครที่ชอบทานก็ต้องมาทานที่นี่ก่อนนะครับเอาละผมขออนุญาตยีเส้นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันแห้งเกินแล้วมันจะแข็ง แล้วเส้นมันจะติด แล้วนี่ก็คือเกี๊ยวกรอบครับที่ทอดใหม่ๆ สรุปก็คือร้านเจ๊ส้มเนี่ยเป็นเมนูที่ทำเองทำสดทำใหม่ทุกๆวันโอเคครับผมจะเริ่มต้นชิมจากลูกชิ้นปลานะครับ ที่เนี่ยลูกใหญ่ลองดูนะครับใหญ่มากครับใหญ่เนี่ยประมาณได้เหรียญ5ใกล้ๆเหรียญ10หรือจะเรียกเหรียญ10ก็เรียกได้ผมจะตัดให้ดูครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ นี่ครับเนื้อข้างใน จะเห็นว่าเนื้อเนียนนะครับแล้วก็เห็นเงาเงาของเนื้อปลาไหมครับผมเห็นแล้วไม่ทราบว่ากล้องเห็นไหมครับนี่ครับเงาเงาตรงนี้นะครับตรงนี้ปลายตะเกียบชี้อยู่นี่คือปลาดาบปลาดาบจะมีสีประจำตัวเป็นสีเงินเงินเงาเงานะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ขออนุญาตชิมนะครับ เคี้ยวเนี่ย มีน้ำไหลออกมาจากตัวลูกชิ้นด้วยเป็น กลิ่นปลาที่หอมเนื้อปลามีความนุ่มเหนียวหยุ่นกำลังดีเค็มจากเกลือเล็กน้อย ลูกชิ้นปลาที่มีเกลือเล็กน้อยทานคู่กับเส้นจะพอดีพอดี ผมขออนุญาต กินแบบไม่ปรุงนะครับ พอเรากินลูกชิ้นปลาคู่กับเส้นเนี่ยพอดีมากชิ้นต่อไปจะชิมหือกล้วยนะครับ รสดีครับ ไม่เหม็นคาวเป็นก๋วยเตี๋ยวปลาที่ลูกชิ้นปลาที่ กลมกล่อม นี่คือลูกชิ้นกุ้งครับ ขออนุญาตตัดให้ดูก่อนนะครับ เห็นเนื้อกุ้งเต็มๆขออนุญาตชิมนะครับ หอมหอมกุ้งครับ รู้เลยว่าทำไมเจ๊กุ้งจึงแนะนำว่าเมนูลูกชิ้นกุ้งเนี่ยเป็นเมนูที่ลูกค้าโปรดปรานคืออร่อยทุกอย่างทั้งหือกล้วยทั้งลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งรสชาติดีทั้งหมด เมนูนี้ครับคือเกาเหลาน้ำที่ผมสั่งมาจะเห็นว่าน้ำแกงเนี่ยต้มได้ใสมากขออนุญาตชิมนะครับ น้ำแกงกลิ่นดีครับ ไม่เหม็นคาว ร้อน รสชาติดีกินแล้ว สดชื่นเลย ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเจ๊ส้มผมว่าโอเคนะเด็ดขาด ลูกค้าเยอะเข้าคิวกันหนาแน่น โทรมาสั่งกัน ขาประจำมากันตึม ก็เพราะความเด็ดขาดของตัวลูกชิ้นปลาทะเล ผมเห็นมีบางโต๊ะก็สั่งเฉพาะเกี๊ยวกรอบมาทานด้วยนะครับเป็นอาหารทานเล่นได้ นอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวแล้วเนี่ยที่ก็ยังมีเมนูข้าวแกงนะครับอาหารข้าวแกงทุกชนิดเนี่ยเจ๊ส้มก็ทำเองในครัวเนี่ยเมื่อกี้เดินเข้าไปดูกันตอนเช้าทำเองทั้งหมดครับ ที่ผมชอบมากที่ผมมองอยู่คือปลาอินทรีทอด อินทรีมาแล้วครับทุกท่านปลาอินทรีเป็นปลาทะเลแท้ๆนะครับมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยเห็นไหมครับเอาละครับผมจะเปิดปลาอินทรี ปลาอินทรีเนี่ยจะมีวงเนื้อที่เป็น ชิ้นๆเป็นชั้นๆเปิดแล้วนะครับ วงเนื้อเนี่ยครับอินทรีเป็นชั้นๆเห็นไหมครับ เนื้ออินทรีเนื้อจะแน่นจะสวย ขออนุญาตทานแบบ ไม่จิ้มก่อนนะครับ หอมหอมปลาอินทรี เนื้อแน่น เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่รสชาติเข้มข้นมาก ทานคู่กับปลาอินทรีซึ่งเป็นปลาทะเลสดๆวันต่อวันรสชาติเยี่ยมครับกี่ชิ้นกี่ชิ้นก็ไม่พอและที่สำคัญปลาอินทรีที่ร้านเจ๊ส้มเนี่ยราคาย่อมเยามากครับชิ้นนี้ท่านเห็นเนี่ยไม่ถึง100ถูกมากเลยเจอที่ไหนอย่าพลาดชิมนะครับอร่อยจริงๆ
เอออร่อยค่ะทานมานานแล้วค่ะแล้วก็รสชาติดีไม่ต้องปรุงก็อร่อยนะคะร้านนี้ค่ะ
ต้องเขียนใบแจ้ง ผมเอาเส้นหมี่น้ำกับ
ราคาก็เหมาะสมกับราคานะคะ ชอบเย็นตาโฟค่ะเย็นตาโฟร้านนี้อร่อย ค่ะ
อ๋อก็โอเคครับก็มากินบ่อยอะครับส่วนมากชอบกินก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำกับบะหมี่แห้งทั้งคือกล้วยทั้งอะไรก็โอเคทุกอย่าง
วันนี้เราไม่ได้มารีวิวฟิล์มหน้าจอนะครับแต่จะมารีวิวฟิล์มกล้องหลังกันเพราะว่ากล้องถือเป็นส่วนสำคัญของการถ่ายคลิปของเราเลยนะครับเพราะนั้นต้องปกป้องด้วยนี่เลยครับฟิล์มเลนส์กล้องที่ช่วยป้องกันรอยขีดข่วนกล้องไม่บิ่นไม่แตกเพราะว่ากล้อง iPhone ค่อนข้างจะนูนออกมาจากตัวเครื่องบางครั้งการใส่เคสอาจจะช่วยปกป้องได้ไม่ทั้งหมดนะครับจึงต้องมีตัวช่วยเพิ่มตัวนี้เลยครับออกแบบมาพอดีกับเลนส์ถ่ายภาพได้สวยเหมือนเดิมเลยครับบางครั้งเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเลนส์กล้องของเราจะเป็นรอยจากการใช้งานเวลาที่เราใส่ iPhone ในกระเป๋าอาจจะโดนของขีดข่วนเช่นจากเหรียญหรือกุญแจหรือการวางบนพื้นที่ไม่ทันระวังอาจจะเกิดการบิ่นของกล้องได้การปกป้องเลนส์กล้องจึงเป็นเรื่องสำคัญกระจกกันรอยเลนส์กล้อง Focus Camera Lens แบบ Full Lens เป็นกระจกนิรภัยแผ่นเดียวครอบคลุมทั้งตัวกล้องมีขอบสีดำรอบเลนส์กล้องแต่ไม่บังสีตัวเครื่องขนาดพอดีกับเลนส์กล้องไม่บังแฟลชไม่บังไมค์เมื่อถ่ายภาพยังคงความละเอียดของกล้องไว้ได้ภาพชัดสีไม่เพี้ยนความใสของเลนส์มากถึง 92% VL ปกป้องมือถือก็ต้องปกป้องให้ครบทั้งหน้าจอและกล้องหลัง แค่นี้ก็ใช้งานได้อย่างสบายใจ สนใจสามารถหาซื้อได้ที่ www.focusshield.com หรือ Focus Shop และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ขอขอบคุณฟิล์มกันรอยโฟกัส ฟิล์มปกป้องอุปกรณ์มือถืออันดับหนึ่งตัวจริง ผู้สนับสนุนรายการมาตามมา Channel มาก ๆ นะครับ